ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดหัวลำโพงนะครับ อันนี้เป็นอุโบสถ ของวัดหัวลำโพงครับ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะฮะ อันนี้เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ ข้างอุโบสถของวัดหัวลำโพงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะฮะ ที่จะเข้าอุโบสถก็จะมีท่านเทวดาอารักษ์นะฮะ นี่ก็เป็น พระประธานของอุโบสถวัด หัวลำโพงนะครับ รอบๆนี่ก็จะเป็นจิตรกรรม ฝาผนังนะฮะ ที่มีความสวยงามที่หนึ่งเลยนะฮะเท่าที่ผมดูมา มีการเขียนวาดที่ สวยงามเลยครับ อันนี้เป็นจุดเช็คอินนะฮะของวัดหัวลำโพงฮะ ก็จะมีต้นไม้อยู่รอบๆเลยนะฮะสำหรับจุดเช็คอิน เอาไว้ให้ถ่ายรูปกันครับ